สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงษ์ไอเดีย ชาแนล นะ ก็ สายนี้นะคะ เรามา เดิน เลาะคันนานะพี่น้องนะ พา เอฟ ซี ดูข้าวสวยๆนะ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ ฝนก็ลงเม็ดนะ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก นิดหน่อยนะคะ สวยมากนะคะ ดูแบบนี้ เขียวเลยพี่น้อง หญ้าตรงนั้นมันกล้าเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะพี่น้อง ในน้ำไม่มีปลานะคะ ที่ทุ่งนาแห่งนี้ เพราะว่ามันสูงกว่าห้วยเนาะ ในนามีข้าวนะคะ ในสระมีปลานะ แต่เราก็ไม่ค่อยกินปลาในสระหรอกนานๆนะคะ คันนาก็รกนะคะ ตัดยังไม่ถึง เมื่อวานก็พ่อมาต่อก็ตัดนิดนึงเนาะ แล้วขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ โอ้ยพี่น้อง คันนาเราทำไมเป็นแบบนี้ มันโย้ยลงไปหมดเลยนะพี่น้อง สไลด์ลงไปหมดเลย ลงห้วย แล้วเราก็คงจะเดินไปไม่ได้นะ โอ้ นั่นไง คุณงู คุณงู อยู่ตรงนั้น น้ำไหลแล้วนะคะ อันเดี๋ยวเราไปดูข้าวยาย ที่ดำใส่ ร่องน้ำห้องห้วยเนาะ ข้าวยายที่ดำ ที่ร่องห้วยนะพี่น้องเนาะ เขียวงามเลย แกก็ดึง ต้นบอนคันออก บอนไฟออก บอน คันบอนหวานออกเนาะ แล้วก็ดำ ข้าวใส่ เขียวงามเลยนะคะ ส่วนทางโน้นก็จะเป็นคันคูก็จะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ อีกเจ้าหนึ่ง ฝนโปรยโปรยมาแล้ว อืมผักบุ้งตรงนี้สวยนะพี่น้องนะ นั่นไง เดี๋ยวเราจะเก็บขึ้นไปไว้ เผื่อเด็กๆอยากจะต้มใส่มะมุ้งมาม่า กระต๊อบน้อยตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นยายเนาะนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ เราเดินตามคันนา รอบสระตรงนี้บ้างนะรกรกพี่น้อง โอ้เสียงกบโดดน้ำ กล้วยก็เครือใหญ่เลยทีเดียวพี่น้อง สองเครือติด เอ้าใครมาใส่มองไว้นี่ ใส่มองเทิงโคกนะพี่น้อง สงสัยก็กลัวปลามันออกนะ จากบ่อจากสระ ใส่มองโคกพี่น้องเอ้ย ไปเดินต่อ แล้วก็ได้ผักบุ้งมาหนึ่งกรัมนะคะ วันนี้เราก็ทำหน้าที่แทน อู้ปลาโดดพี่น้อง ทำหน้าที่แทนนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่สวัสดีค่ะ